ครับว่าใครจะเข้าผ่านสู่รอบ 10 คนสุดท้ายกันบ้าง คือแน่นอนก่อนอื่นเลยเนี่ย ทุกคนที่นี่ทราบมันไม่ใช่เป็นเรื่องการเซอร์ไพรส์ว่ายังไงก็ตามเธอคนนี้เข้า
ค่ะ
top 10 อยู่แล้ว MUT 08 ปวีณาสิงห์
จาก True 5G Spectacular Top Vote ที่ 1 ขวัญใจมหาชนชาวไทยนะคะ
ที่จะเป็นตัวเอง พร้อมเผชิญทุกปัญหาและอุปสรรค เรียนรู้ว่าตัวเองคือฮีโร่ที่จะพาเราเนี่ยแหละไปสู่ความสำเร็จค่ะ
ผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายท่านที่ 2 ค่ะ MUT 96 Dream ชนะการสุขสถิต
Real You ก็คือความจริง ความจริงใจที่พวกเราควรจะมีให้กัน ทั้งการจริงใจกับตัวเอง และก็กับผู้อื่นค่ะ
Top 10 คนที่ 3 ของเรา MUT 56 แพรว แพรวนิชเรืองทอง
Real You สำหรับแพรวนะคะ ก็คือการเป็นตัวของตัวเอง และมีความศรัทธาในตัวของตัวเองเราเชื่อค่ะว่าถ้าเราไม่หมดความศรัทธาในตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้
ลำดับต่อไปนะคะที่ฉันเหนื่อยกับคุณพีเคมากค่ะ MUT 18 ค่ะ พรฟ้าปุณิกากุลสุนทรรัตน์ค่ะ
Real You ของพรฟ้ามาจากในนี้ค่ะ หัวใจของเราหัวใจของคุณถูกหล่อหลอมมาด้วยประสบการณ์ที่ต่างกันทำให้เรามีตัวตนที่แตกต่างกัน และนั่นทำให้ทุกคนและพรฟ้ามีหนึ่งเดียวบนจักรวาล
เอาละครับสาวงามคนที่ 5 ของเราเข้าสู่ top 10 MUT 33 แพรวปฏิตาสันติวิทย์
เราตั้งใจที่จะอยู่กับปัจจุบัน เลิกเสียดายอดีต และเลิกกังวลกับอนาคต เพียงแต่เราแค่ต้องมีความสุขทุกวัน ภูมิใจกับตัวเองทุกวัน และสนุกกับทุกๆวันค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะ MUT 79 ค่ะ อุ้มทวีพร พริ้งจำรัด
เป็นตัวเองในแบบที่หาจากที่ไหนไม่ได้ เป็นตัวเองในแบบที่มีหนึ่งเดียวในโลก และเป็นตัวเองในแบบที่ Universe ต้องการ
เอาละครับ สาวงามท่านต่อไปเข้าสู่ top 10 ของเรา MUT 26 เอมี่คิมโซเยอร์
So who is the real me? I'm determined, compassionate, and ready. Ready to learn and take on a challenge. Ready to inspire and empower our new generation. And ready to take on Miss Universe 2020.
โอ้ยใจจะขาดแล้วค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ MUT 97 อแมนดา ชาลิสา ออบดัม
Real You is not about me, but every one of us. It's about speaking up and listening to one another for greater change.
คุณผู้ชมที่นี่นะครับ True Icon Hall และทางบ้านทุกคนผ่านทาง PPTV HD 36 ด้วยนะครับ สาวงามคนที่ 9 ที่เข้าสู่ Top 10 ของเราในค่ำคืนนี้ MUT 01 Queen เบญจรัตน์อัครวณิชศิลป์ AP
พัฒนาตัวเองและมีความสุขในทุกๆวันค่ะ แบ่งปันสิ่งที่เรารักและสร้างประโยชน์ให้กับสังคม มาร่วมกันนะคะ
และผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายท่านสุดท้ายค่ะ MUT 91 Cindy Alexandra Henke
To be genuine, real me loves to be involved, to be a volunteer. But this is not simply to just be a volunteer for things. I want to make a difference around the world.
และนี่ก็คือ 10 คนสุดท้ายของ Miss Universe Thailand 2020 นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับ 10 ท่านด้วยนะคะ
และปรบมือให้กับอีก 10 สาวทางด้านหลังด้วยครับ Congratulations! All right, you guys, that's your top 10 finalists of Miss Universe Thailand 2020. So at this moment, please do stay tuned for the swimsuit competition after the break.